เรื่องราวเริ่มต้นจากเต็นท์อนันดา ไกด์หนุ่มมาดนิ่งที่ใช้ชีวิตในภาคเหนือกับธรรมชาติ ไม่วุ่นวายกับโลกเมืองกรุง วันหนึ่งเขาได้รับโทรศัพท์ผิดสายจากหญิงสาวชื่อเผา ชุติมา และบทสนทนาธรรมดานั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกบางอย่างที่พิเศษ ทั้งคู่เริ่มคุยกันบ่อยขึ้น โทรศัพท์เป็นสะพานใจจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพ จากแค่คนไม่รู้จักกลายเป็นคนที่รอฟังเสียงในแต่ละวัน หลังจากคุยกันมานาน วันหนึ่งเผาตัดสินใจขึ้นไปหาเต็นท์ในเชียงใหม่ การพบกันครั้งแรกกลับเต็มไปด้วยความเก้อเขิน ต่างคนต่างประหม่า ไม่รู้จะวางตัวยังไง เต็นท์พาเผาไปเที่ยวน้ำตก ขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะธรรมชาติ เผายิ้มสดใส แต่เต็นท์กลับเงียบๆ มันเหมือนความรักที่ยังพูดไม่ได้ แต่ก็อยู่ตรงนั้น แม้ทั้งสองจะชอบกัน แต่ก็ไม่มีใครพูดตรงๆ เผาเหมือนจะเปิดใจ แต่ก็ยังมีความลับบางอย่างซ่อนไว้ในใจ เธอจะกลับกรุงเทพทิ้งเต็นท์ไว้กับคำถามมากมาย เราคืออะไรกันแน่ อยู่ๆ เต็นท์ได้รับข่าวร้าย เผาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง แม้จะรอดชีวิต แต่เธอกลายเป็นเจ้าหญิงนินทรา นอนหลับสนิทโดยไม่มีสติ เต็นท์เดินทางจากเหนือถึงกรุงเทพ มองหญิงสาวที่ตัวเองรักนอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้า ไม่มีเสียง ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำพูด แต่เขาก็ไม่จากไป เต็นท์ตัดสินใจย้ายชีวิตมาดูแลเผา เขาเช่าห้องใกล้โรงพยาบาล คอยไปเยี่ยมเธอทุกวัน ชวนคุยเรื่องท้องฟ้า หนังสือ เพลง งาน เป็นต้น แม้จะไม่มีสัญญาณตอบรับ เขาก็ไม่เคยหยุดหวัง วันนี้อากาศหนาวนะเผา เผาหนาวไหม วันเกิดของเผามาถึง เต็นท์จัดงานเล็กๆ ในห้องคนไข้ มีเค้ก มีเทียน มีของขวัญ และคำอวยพรที่พูดพร้อมน้ำตาคลอ แต่หญิงสาวก็ยังนอนหลับนิ่งเหมือนเดิม Happy Birthday นะเผา ได้ยินไหม วันหนึ่ง แม่ของเผาเริ่มรู้สึกสงสารเต็นท์ที่ต้องใช้ชีวิตเพื่อคนที่ไม่หวนกลับ เธอถามเต็นท์ว่าทำไมถึงยังอยู่ตรงนี้ เต็นท์ตอบเพียงเบาๆว่า เพราะผมรักเธอครับ ต่อให้เธอไม่รู้สึก ผมก็ยังหลักอยู่ข้างๆเธอ สุดท้าย เผาจากไปอย่างสงบไม่มีวันตื่น เต็นท์นั่งอยู่ข้างเตียงจนวินาทีสุดท้าย จับมือเธอแน่น แล้วร้องไห้เงียบๆ หลังจากการจากไปของเผา เต็นท์เดินกลับไปใช้ชีวิตที่เชียงใหม่ แต่ทุกปีเขาจะส่งของขวัญวันเกิดไปยังบ้านของเผา เหมือนต้องการบอกว่า เธอยังอยู่ในใจเขาเสมอ ไม่ว่าจะได้ยินหรือไม่ ไม่ว่าจะตอบกลับไม่ได้เลย ความรักของเต็นท์ก็ไม่เคยจางหาย